สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่คุณทุกคนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อนี้จุปลาเพี้ยนะครับ จุปลาได้พี่น้อง จุปลาเพี้ยเอาไปคั้นบักนาวกับเกลือจักหน่อยนะครับ แล้วก็ก้อยนำนะครับ เอามาจุนำเบิ่งเนื้อเนื้อขาวอุสูเลย ขาวอุสูเป็นลักษณะของของไอ้เนื้อปลา <laughs> บ่าวท้าวว่าขาวอุสูนะครับ แจ่วเพี้ย แจ่วเพี้ยบ่แม่นแจ่วเพี้ยคือกินกับจุอันเนื้อเด้พี่น้อง แจ่วเพี้ยขี้ปลาครับตัวนี้ก็เฮ็ดคล้ายๆกัน เอามาจุกับเนื้อปลานะครับ มีผักกับกะห้วยหลายอย่างนะพี่น้อง ผักแพรวนำ โหระพาพร้อม ผักอีเลิศนำนะครับ บักถั่วพู หน่อไม้ต้มก็มีนะครับ หน่อไม้ต้มนะครับ กับบักพริกหน่วยบักโอ้ยหลายอย่าง กับต้มปลามาสดร้อนๆนำ มาพี่น้องมาแซ่บๆเหมือนกันบ่เว้าหลายใหญ่ห่าง <laughs> หิวข้าวแล้ว <laughs> มามาแซ่บๆนำกันครับ ลงตัวนี้แล้วก่อนอืมเซาฮ้อนบ่ล่ะบ่จักอืมพอดีโอ้ใส่น้ำรองน้ำเนี่ยคักขนาด มาเด้อพี่น้องเด้อจุแบบนี้ตัวเฮ็ดคือจุเนื้อแล้วพี่น้องยุบเลยแต่ว่าบ่แม่นเอาไปคั้นบักนาวให้ความคาวความหยังมันมันออกจักหน่อยอืมอืมนี่ละมันแซ่บหม้องนี่ละเบิ่งลงก้อยพร้อม <coughs> อืมมาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บแท้เนาะไปกินอยู่โขงไปกินอยู่อั่นเขาบุ้งบ่ตึกแหแก้งว่าซั่นเนาะอืมผักอีเลิศก็กำลังงามกินเมี่ยงกินแกล้มพอดีเลยนี่โอ้ยมึงเด้อพี่น้องเด้อนี่ละจุปลาบ่ได้ปีมาแกล้มนำ <coughs> ปีกล้วยพี่น้องต้มปลานิลใส่นำมันบ่หลาย ใส่ละหัวปลากำ พี่พี่น้อง หัวปลาเพี้ย จะเป็นหัวนั่น ลักษณะแบบนี้เลย เนื้อออกเหลืองๆ ที่ ที่เคยกินก็คือถ้าเป็นปลาเพี้ยแม่น้ำโขงนี่โอ้ แซ่บเด้พี่น้อง <coughs> อันนี้ เอามาปล่อยอยู่หนอง <coughs> อืม แบบยุบมาคุยแจ่วก็คักคือกัน แซ่บคือกันพี่น้องเอ้ย อืม อืม คันขึ้นว่าประเภทว่าจุนี่มันแซ่บเลยเด้พี่น้อง <laughs> จุหอยบ่ <coughs> จุปลาจุเนื้อ อันนี้ก็จุปลาสดตินี่ ก้อยก้อยสิผงผง ยุบใส่กับบักพริก <coughs> พริกผงพร้อม อืม คือลมช่วยๆดีแท้มื้อนี้ ลมเย็นดีขนาดเลย อืมแนวมันก็ไคแล้ว ข้าวอยู่ทุ่งนาก็กำลังเขียวพี่น้อง <coughs> โอ้ อาจจะมีเสียงลมแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เสียงลมอยู่ไสวะติ เสียงลมเข้ากล้องพี่น้อง <laughs> ลมมันแฮง โอ้ ก้อยกะคัก จุกะแซ่บ เอาเบิ่ง ยาม ยามแล้งตึงแหซุมแซวกิน โอ้ แซ่บเด้พี่น้อง ถ้าผู้เฒ่าแต่กี้นี่แนวมักมาแกล้มกับอันนี้ของเพิ่นนี่คือ สอระถอ สอระถอคือหยังวะติ เหล้าต้ม <laughs> สุราเถื่อนเพิ่น อืม ว้า เข้าท่าพี่น้องเอ้ย อืม บรรยากาศลมโชยๆ เย็นดีครับ ปลาน้ำจืดนี่อย่า คือแนะนำมันมีอยู่คลิปหนึ่งบ่าวท้าวก็ลองเบิ่งซื่อดอก อัน <coughs> หั่นหั่นเป็นเหรียญแบบบ่ได้คั้นหยังเดะ เอาแบบใสๆใส่กับแจ่วนี่ก็แซ่บอยู่ แต่ว่าแบบนั้นบ่แนะนำพี่น้องหรอกเนาะ อืม เอามาซดกินแต่น้ำนัวมัน โอ้ เผ็ดจวดจ้าดตัวนั้น ก้อยเผ็ดเด้พี่น้อง <laughs> มึงมั่งหัวปลาอีกำครับ ทางบ้านบ่าวท้าวเอิ้นปลาอีกำ แต่ว่าบางหม่องบางหม่องเอิ้นปลา ปลากำ ปลาเพี้ย แต่ว่าเอิ้นปลาเพี้ยซะเนาะ <laughs> ปล่อยน้ำจืดได้ตัวพี่น้อง บ่น้ำจืดไหม น้ำหนองเนี่ยเอา ปลาน้ำจืดปล่อยบ่ได้เฮ็ดจั่งใดเนาะ <laughs> เอามาปล่อยอยู่สระพี่น้อง ใหญ่ไวอยู่ <coughs> โอ้ จวดจ้าดดีครับ หน่อไม้เห็ด ช่วงกำลังมี พอได้กินพี่น้อง มื้อบ่ลมนี่ก็โอ้ย อึ้งตึงร้อนอ้าว อืม ด้านหน้าด้านใน หอมแห้งกระเทียมแห้งเด้อพี่น้อง <laughs> อืม การค้าการขายทำมาหากินคือกันพี่น้องเอ้ย ไปจั่งซี้มันก็แล้วแต่โชคไผหมานมันคือกัน ถามเขาเจ้าว่าไปเรื่อยเรื่อย คืออั่นเขาเจ้ามาขายไม้กวาด ขายผ้าขายอิหยังแต่กี้ ถามเขาเจ้าว่าอยู่ไส พู้น ชัยภูมิ อุดร ขอนแก่น เพิ่นว่าไปเรื่อยเรื่อยเนาะ โอ้ มันก็แม่นเนาะพี่น้องแบบว่าหม้องนอนเพิ่น เพิ่นก็ เพิ่นว่านอน นอนในวัดเพิ่นว่า แต่กี้เดะ ถามเขาเจ้า คือว่าเนาะ การทำมาหากินของไผของมัน ขอให้เราเฮ็ดแบบสุจริตพี่น้อง ว่าถ้าว่าดีเบิดเนาะ อืม <coughs> โอ้ เผ็ดมาแล้วพี่น้อง เผ็ดเลยเด้อบัดนี้ บ่แม่นหยังเดะ เผ็ดกับร้อนใส่กัน <laughs> อืม เอาตัวจุมันหมดก่อน ปลากำมาคั่น โอ้ย เอาลงคือจุเนื้อนี่เบิ่ง ซดเบิ่งก่อนนะ นี่ โอ้ย ตัวนี้ก้อย ตัวนี้จุ ตัวจุก็แซ่บดี นี่ซดแบบนี้เลย แจ่วมันสิเป็นแจ่วขม ขม ขมหยังวะดิ ขมแจ่วขี้ปลา ขมขี้ปลา อืม <coughs> ทุกส่วนกินได้เบิดครับพี่น้อง บ่ได้ถิ่ม ขี้ขี้ปลา เอามาเฮ็ดแจ่วขี้ปลา นะครับโตเนื้อก้อย ต้ม ย่างได้เบิดนะครับ โอ้ เป็นจั่งใดล่ะเผ็ด ออกฮ้อนปากครับพี่น้อง ก็ว่าสู้เผ็ดได้อยู่เดะแต่ว่าบางเทื่อบาง ที่เราไปกินกับนะครับนี่ตัวหนึ่งนี่ เฮ็ดให้ออกฮ้อนคอพร้อมเลยนี่ หน่อไม้นี่พี่น้องของแท้เลย หน่อไม้ต้มอื้อหือ แซ่บพี่น้องมื้อนี้ แต่ กินบ่เบิด <laughs> เพราะว่ากินกับข้าวเด้พี่น้อง เมนูกินกับข้าวครับตัวนี้เอาหลายหม่องหลายบ่อนนะครับพี่น้องที่เคยกินก้อย ก็น่าสิรู้รสชาตินะครับว่ามันเป็นจั่งใดนะครับนี่คือ ก้อยคั้นมะนาวบ่ได้ก้อยใส่หมูแดงนะครับแล้วก็น้ำต้มก็คือน้ำขี้มือคั้นคั้นน้ำตัวนี้มาใส่พอดีเปรี้ยวๆส้มๆจักหน่อย แจ่วก็ขมอำลำพอดีนะครับ ผักก็มีแต่ผักแบบกินแล้วมันเพิ่มความร้อนไอ้เพิ่มเพิ่มความร้อนความเผ็ด นะครับโหระพาเนี่ย ผักอีเลิศเนี่ยผักแพรวเนี่ยหัวมีแต่แนวนะครับกับ ต้มหน่อไม้ <laughs> คักหลายกัดบักพริกพร้อม <laughs> เอาขอบคุณพี่น้องนะครับทุกคนทุกคนนะครับหลายหม่องหลายบ่อนที่ติดตามรับชมบ่าวท้าวแดดครับทั้งหลัง แดดแห้งนะครับบรรยากาศ ยาม เกือบเที่ยงนะครับใกล้เที่ยง นะครับสิแดดแดดเอาก็ระมัดระวังนะครับพี่น้องเรื่องสุขภาพนะครับฝากพี่น้องทุกคนทุกคนนะครับดูแลสุขภาพเจ้าของเพราะว่า โรคภัยมันบ่ทันเบิดกับเฮาดอกนะครับอยู่กับเฮาไปตลอดมีมาใหม่พร้อม นะครับฝีดาษลิงว่าซั่นเอ้า <laughs> แนวใดอีกน้อบัดนี้อืมตัวนี้แห้งหนักครับพี่น้องกักตัวยี่สิบเอ็ดมื้อว่าซั่น เอากะเห็นข่าวเห็นข่าวเพิ่นนะครับก็ระมัดระวังกันเด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวท้าว ฝากพี่ต่อน้องคือเก่านะครับมักกะไลถือใจกระเจ้าบ่าวท้าวนี่นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ